ตอนที่สามสิบแปดความทรงจำของเธอกลับมาแล้วเสนอเป็นตอนจบในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ ผ่านไปอีกสามเดือนน้ำหอมใช้ชีวิตอยู่กับนิโคตินอย่างมีความสุขตอนนี้ในท้องของเธอก็มีลูกน้อยคนที่สามสมใจอยากของนิโคตินแล้ว นิโคตินดีกับเธอเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าเธอต้องการอะไรเขาจะดูแลเธอกับลูกๆเป็นอย่างดีที่สุดวันนี้คือวันที่ตินมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหมนิโคตินเอ่ยขณะที่กำลังแกะเชือกที่มัดชุดเจ้าสาวอยู่ทางด้านหลังของน้ำหอมเขาบรรจงแกะอย่างเบามือตินดีใจนะที่หอมยอมแต่งงานกับตินตินอยากให้หอมได้มั่นใจหอมคือคนที่ตินรักหอมคือคนที่ตินอยากให้เป็นแม่ของลูกๆตินหอมคือผู้หญิงที่ตินอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยตลอดไปขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะพูดจบเขาก็บรรจงจูบที่หน้าผากของหญิงสาวอย่างอ่อนโยนหอมเองก็อยากจะขอบคุณตินเหมือนกันนะที่รักหอมและไม่เคยเปลี่ยนแปลง หอมรู้ไหมว่าตอนที่หอมหนีไป ตินเฝ้ารออยู่ทุกวันอยากให้หอมกลับมาตอนนั้นตินคิดแค่ว่าถ้าหอมกลับมาแล้วตินจะดูแลหอมให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้มันเกินความคาดหวังมันเหมือนความฝันเมื่อตินได้หอมกลับมา ตินได้อยู่กับหอมได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน มีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกๆที่น่ารักขอบคุณนะขอบคุณหอมที่ให้โอกาสติน ตินหอมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกตินน้ำหอมเอ่ยพร้อมกับพ่นลมหายใจออกมาแรงๆแล้วจ้องหน้าของเขามีอะไรก็บอกตินมาเถอะตินพร้อมจะฟังหอมเสมอ เออคือคือว่าหอมหอมจำเรื่องราวของเราได้หมดแล้วนะน้ำหอมเอ่ยพร้อมกับเบือนหน้าหนีไปทางอื่นและหลั่งน้ำตาออกมา นิโคตินเมื่อได้ฟังเหมือนฟ้าฟาดลงกลางหัวใจของเขา เขาถึงกับใจเสียมือไม้ของเขามันสั่นขึ้นมาดื้อๆหอมหอมจำได้ตั้งแต่ตอนไหน ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพร้อมกับจ้องใบหน้าสวยเรียวงามของหญิงสาวเขากลัวกลัวที่จะสูญเสียเธอไปตอนนี้ครอบครัวของเขากำลังจะสมบูรณ์ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเขามีความสุขมากเขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียเธอกับลูกๆไปจริงๆตั้งแต่ตอนที่หอมเข้าห้องน้ำหอมจำได้ว่าตินเคยขู่และบังคับหอมเธอเอ่ยเสียงเรียบนิโคตินมองใบหน้างามของหญิงสาวใช่เขาเคยขู่และทำเลวกับเธอเอาไว้จริงๆนิโคตินถึงกับหน้าถอดสีและเศร้าขึ้นมาทันที ตินขอโทษ เขาเอ่ยเสียงเบาวิว มือไม้มันสั่นจนต้องเอามือประสานกันเอาไว้ ความสุขตลอดเวลาสามเดือนที่ผ่านมา มันเหมือนกำลังจะเลือนหายไป สายตาที่น้ำหอมมองมายังเขา มันเปลี่ยนไป แววตาของเธอไม่เหมือนเดิม ชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงความเย็นชา เขารู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาทันที ถึงเวลาแล้วสินะ นาย นายทำเลวกับหอมไว้มาก หอมควรจะเดินออกไปจากชีวิตของนายเสียที หอมควรจะเลือกทางเดินที่ดีที่สุด เพื่อไม่ให้นายทำร้ายหอมได้อีก ไม่ ไม่ นิโคตินเอ่ยเสียงสั่น ส่ายหน้าไปมา หอมควรจะไปจากนาย และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกๆ หอมกลัว กลัวว่าสักวัน นายจะทำร้ายหอมกับลูกอีก หอม ตินสัญญา สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด ไหนหอมเคยบอกว่า หอมจะลืมอดีตที่มันเจ็บปวด แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ไงล่ะ หอมเคยบอกตินว่า หอมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับติน หอมจำได้ไหม ว่าหอมเคยพูดคำนี้กับติน ตินอยากให้หอมเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่ายึดติดกับอดีตอีกเลยนะ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ หอมนะ นะ นะหอม อย่าลืมสิว่าเรากำลังมีลูกอีกคน หอม หอมอย่าใจร้ายกับติน พรากลูก พรากพ่อไปเลยได้ไหม ตินรักหอม ตินรักหอมกับลูกๆ มากที่สุด รักมากกว่าชีวิตของตินเสียอีก ถ้าหอมกับลูกๆ ทิ้งตินไป แล้วตินจะอยู่อย่างไร นิโคติน เอ่ยด้วยน้ำเสียงเศร้า พร้อมกับคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ หอม ได้โปรด ได้โปรด อย่าไปจากตินเลยนะ ตินรักหอม รักหอมมากที่สุด น้ำตาของลูกผู้ชายไหลรินออกมา ราวกับว่าฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย น้ำหอมมองหน้าเขาด้วยสายตาที่เย็นชา เธอถอดชุดแต่งงานออก แล้วเดินไปหยิบเสื้อผ้า นิโคตินมองตามแผ่นหลังน้ำหอมที่เดินเข้าไปในห้องน้ำ น้ำตาของเขาไหลรินไม่ขาดสาย เจ็บปวด ทรมานเป็นที่สุด เธอหมางเมิน ห่างเหินอย่างเห็นได้ชัด จนตัวเขาเองไม่รู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรดี เพื่อรั้งเธอเอาไว้ น้ำหอมเดินเข้าไปในห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จ จากนั้นเธอก็แต่งตัว สายตาที่เธอมองมายังเขายังคงเย็นชาเหมือนเดิม นิโคตินสวมกอดเธอจากทางด้านหลัง หอม หอมอยู่กับตินนะ ปล่อย ปล่อยหอม ตินรักหอม อย่าไปจากตินได้ไหม ตินรักหอม ถ้าตินรักหอมจริง ก็ควรจะปล่อยหอมไป นายทำร้ายหอมมามากพอแล้ว นายควรจะปล่อยให้หอม มีอิสระได้แล้ว น้ำหอมตะเบงเสียงใส่นิโคติน หอม ถึงแม้ว่านายจะเคยช่วยเหลือหอมในตอนนั้น มันก็ไม่สามารถลบล้างความผิดที่นายเคยทำไว้กับหอมได้หรอกนะ ตอนที่หอมบอกตินว่าหอมไม่สนใจอดีตก็เพราะว่าหอมยังจำอดีตไม่ได้แต่ตอนนี้หอมจำได้หมดแล้วหอมจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่านายเคยทำอะไรกับหอมไว้บ้างตินตินควรจะปล่อยหอมไปนะหอมตินยอมยอมยอมหมดทุกอย่างขอแค่หอมอย่าไปอย่าไปได้ไหมเขาปล่อยโฮออกมาดื้อๆน้ำหอมค่อยๆแกะมือของนิโคตินออกอย่างช้าๆหอมไม่ได้รักตินหอมรักนิโคลัสเธอเอ่ยออกมาเสียงสั่นเครือยิ่งได้ฟังประโยคนี้ชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดใจหนักมากขึ้นกว่าเดิมเขาร้องไห้ออกมาอย่างหนักหอมตินต้องทำยังไงตอนนี้หัวใจของเขามันบีบรัดจนแทบจะแตกเป็นเสียงเสียงความสุขอนาคตครอบครัวที่อบอุ่นกำลังจะเลือนหายวับไปกับตาหอมต้องการอิสระลาก่อนตินน้ำหอมพูดจบแล้วกำลังจะก้าวเดินออกจากห้องไปนิโคตินกอดขาของเธอเอาไว้เขายอมเธอทุกอย่างขอแค่เธอไม่ทิ้งเขาไปก็พอหอมตินยอมยอมทุกอย่างอย่าทิ้งตินไปเลยนะตินอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหอมกับลูกๆตินไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ยังไง ปล่อยน้ำหอมพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบหอมหอมอย่าใจร้ายกับตินนักเลยให้ตินทำอะไรตอนนี้ตินยอมทุกอย่างขอแค่หอมกับลูกๆอย่าไปจากตินได้ไหมตินไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะสูญเสียหอมกับลูกไปได้โปรดได้โปรดนะหอมอย่าทิ้งตินไปเลยหยาดน้ำตาสีใสพรั่งพรูออกมาไม่ขาดสายคำว่าเจ็บปวดมันยังน้อยไปในความรู้สึกของเขาตอนนี้ใจของเขามันเจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกินเขาต้องทำอย่างไรเพื่อรั้งเธอเอาไว้ปล่อยปล่อยหอมน้ำหอมสะบัดขาจนมือของนิโคตินหลุดจากขาของเธอแล้วเธอก็รีบเดินออกไปนิโคตินนั่งมองน้ำหอมที่เดินจากไปอย่างช้าๆด้วยความเจ็บปวดเขาใช้มือปิดปากตัวเองเอาไว้ก่อนที่จะร้องไห้โฮออกมาอย่างหนักเขากำลังจะเสียเธอกับลูกๆไปเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้เธอคืนมาเมื่อคิดได้ดังนั้นนิโคตินก็รีบวิ่งตามน้ำหอมลงมาแต่เมื่อเขาวิ่งมาจนถึงชั้นล่างไม่มีคนร่างบางของเขาอีกแล้วมีแต่รสรินที่นั่งอยู่บนโซฟากับนิโคลัสนิโคตินรีบหล่นลานวิ่งไปหาผู้เป็นพี่ทันทีพี่รัฐพี่รัฐช่วยผมด้วยพี่เห็นเมียกับลูกๆผมไหมน้ำหอมน้ำหอมเธอจำได้แล้วเธอกำลังจะทิ้งผมไปพี่เห็นหอมไหมตินตินใจเย็นๆก่อนพี่เห็นเธอกับลูกๆไปแล้วพี่ห้ามยังไงก็ไม่ฟังนิโคลัสเอ่ยพร้อมกับจ้องหน้าผู้เป็นน้องชายนี่ไนโค อย่าแกล้งตินอีกเลย โรสลินเอ่ยพร้อมตีแขนของสามี ฉันไม่ได้แกล้ง ฉันแกล้งอะไรมัน สงสารติน ดูสิ ร้องไห้จนตาแดงขี้มูกโป่งแล้ว โรสลินเอ่ย พี่รัฐ พี่รัฐได้โปรด ได้โปรดช่วยผมที ช่วยผมด้วย เราออกไปตามหาน้ำหอม กับลูกๆกันนะครับพี่ นะพี่ พี่ช่วยผมที ก็ได้ก็ได้ ฉันช่วย ฉันช่วยแกเอง แต่ว่าตอนนี้ช่วยปิดไฟที นิโคลัสตะโกนเสียงดังลั่น ไฟในบ้านดับมืดสนิททันที นิโคตินงงกับการกระทำของผู้เป็นพี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you น้ำหอมร้องเพลงอวยพรวันเกิด พร้อมกับในมือถือเค้กวันเกิด เดินออกมาพร้อมกับลูกๆของเขา นิโคตินใช้มือปิดปากตัวเอง พร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก อธิษฐานแล้วเป่าสิคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณสามี มีความสุขมากๆค่ะ เป็นสามีและเป็นพ่อที่ดีของลูกๆหอมตลอดไปนะคะ น้ำหอมเอ่ยพร้อมกับส่งยิ้มให้กับนิโคติน ชายหนุ่มยิ่งร้องไห้โฮออกมา เขาคิดว่าเขาจะเสียเธอกับลูกๆไปเสียแล้ว มันทั้งดีใจ ทั้งตกใจ ตื้นตันใจ ความรู้สึกนี้มันอธิบายไม่ถูกจริงๆ เมื่อเขาอธิษฐานและเป่าเทียนดับลง ไฟในบ้านก็ถูกเปิดขึ้น นิโคลัสจ้องมองนิโคตินและหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น โรสลินถึงกับมองค้อนสามีทันที สามีของเธอมันเจ้าแผนการ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของนิโคลัสล้วนๆ ที่จะให้น้ำหอมทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับนิโคติน เล่นเอาเจ้าของวันเกิดร้องไห้เป็นเตาเผากันเลยทีเดียว ทั้งสงสาร ทั้งขำ ยอมรับในความร้ายกาจของสามีจริงๆ เป็นไงล่ะ ของขวัญวันเกิดเซอร์ไพรส์ไหม รู้สึกดีไหม ฉันเป็นคนคิดแผนการนี้ขึ้นมา ให้หอมเองเลยนะ แกชอบหรือเปล่าล่ะ นิโคลัสเอ่ย พร้อมกับหัวเราะเสียงดังลั่น นิโคตินมองค้อนผู้เป็นพี่ทันที พี่ชายของเขามันร้ายกาจจริงๆ แต่ก็ดีที่มันเป็นแค่เรื่องเซอร์ไพรส์ ร้ายจริงๆนะ ไม่รู้ว่าพี่ใคร เตรียมตัวพี่เอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน เจอผมแน่ ชอบแกล้งคนอื่นดีนัก เดี๋ยวจะโดนเสียเองคอยดูเหอะ ผมจะเอาคืนเสียให้เข็ด ว่า รีบมาเอาคืนนะ ฉันรออยู่ อ้าวเด็กๆ ได้เวลากินเค้กกันแล้ว ตามแม่รถมาทางนี้ค่ะ ครับค่ะ เด็กๆ วิ่งตามรสรินไปตัดเค้ก นิโคตินรีบดึงแขนของน้ำหอมมาอีกทาง หอม หอมแกล้งตินเหรอ นิโคตินเอ่ย พร้อมกับดึงจมูกของเธอแรงๆ น้ำหอมถึงกับหัวเราะด้วยความชอบใจ ขี้แยจังเลยนะ ร้องไห้ขี้มูกโป่งด้วย ที่จริงหอมจำได้ตั้งนานแล้วล่ะ เรื่องระหว่างเราสองคน แต่ก็อย่างที่หอมบอกล่ะ อดีตมันเจ็บปวด แล้วเราก็กลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้ หอมเลยเลือกที่จะทิ้งมัน แล้วเริ่มต้นกับคนที่รักหอมมากที่สุด แล้วหอมรักตินบ้างหรือยัง หอมมั่นใจแล้วว่า หอมรักติน หอมจะทิ้งคนที่รักหอมกับลูกๆที่สุดไปได้ยังไงล่ะ หอมไม่มีวันที่จะปล่อยมือตินแน่นอน แล้วตินจะปล่อยมือหอมไหม ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด หอมไม่สวย ตินยังจะรักหอมอีกไหม ตินยังคงยืนยันคำเดิม ว่าตินรักหอมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีเหตุผลอะไรที่ตินจะปล่อยมือหอม ต่อให้หอมขี้ริ้วขี้เร ต่อให้หอมแก่ ต่อให้หอมพิการไม่สวย ตินก็จะอยู่กับหอมตลอดไป ตินจะทำตามสัญญา เราจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ตินยังยืนยันคำเดิม หอมคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของติน ขอร้องได้ไหมว่า อย่าทำแบบนี้อีกนะ อย่าแกล้งตินแบบนี้อีก ตินอยู่ไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่มีหอมและลูกๆ ขอโทษนะ แต่มันก็พิสูจน์ให้หอมเห็นแล้วว่า ตินรักหอมจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณที่รักหอม ขอบคุณที่มั่นคงในรัก หอมอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี แต่หอมอยากจะให้ตินเชื่อใจหอมว่า หอมไม่ได้รักนิโคลัสอีกต่อไปแล้ว สี่ห้องหัวใจของหอม มีแต่ผู้ชายที่ชื่อนิโคตินคนเดียวเท่านั้น ตินรักหอมที่สุด เขาเอ่ยพร้อมกับสวมกอดหญิงสาว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เขาจะไม่ยอมปล่อยมือหญิงสาวอย่างแน่นอน น้ำหอมคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ที่ทำให้เขาได้ครอบครัวที่อบอุ่นกลับคืนมา เขาจะเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอและลูกๆ และจะทำให้เธอมีความสุขที่สุด หอมก็รักติน รักตินมากนะ สิ้นเสียงบอกรักจากน้ำหอม เค้กลอยเข้ามาปะหน้าของนิโคตินอย่างจัง ชายหนุ่มแกะเค้กออกจากหน้าของตน พร้อมกับจ้องมองผู้เป็นพี่ชาย แอบมาสวีทกันตรงนี้นี่เอง นิโคลัสเอ่ย พร้อมกับปาเค้กใส่นิโคตินอีกครั้ง นิโคตินคลายกอดจากน้ำหอม แล้วก็วิ่งเข้าใส่พี่ชายทันที มานี่ วันนี้พี่โดนผมแน่ น้ำหอมเดินมานั่งที่โซฟาข้างๆโรสลิน พร้อมกับมองภาพที่พี่น้องทั้งสองคนปาเค้กใส่กัน ต้องทำใจนะ นิโคตินไม่เท่าไหร่ แต่นิโคลัสลดระเอือมระอาจริงๆ โรสลินเอ่ย พร้อมกับส่ายหน้าเบาๆ พี่น้องคู่นี้พอๆกัน น้ำหอมเอ่ย พร้อมกับหัวเราะออกมา หญิงสาวมีความสุขที่ได้อยู่กับนิโคติน เมื่อก่อนเธอปิดกั้นความรักของเขามาตลอด แต่พอความจำเสื่อม และเธอยอมเปิดใจ เธอถึงได้พบว่านิโคตินเป็นคนที่รักเธอมากคนหนึ่ง เธอจะทิ้งคนที่รักเธอมากมายขนาดนี้ไปได้ยังไง ยิ่งเปิดใจก็ยิ่งทำให้รับรู้ว่าเขารักเธอ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เขาเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดี ความดีของเขาเอาชนะใจเธอ และทำให้เธอรักเขาได้อย่างเต็มสี่ห้องหัวใจ ในขณะที่โรสลินกำลังนั่งยิ้มอยู่เพลินๆ เค้กก็ถูกปาเข้ามาเต็มหน้าของเธอ เธอลุกขึ้นและพุ่งเข้าไปเอาเค้กปาใส่นิโคลัสทันที น้ำหอมนั่งมองทั้งสามคนปาเค้กพร้อมกับยิ้มออกมา ความสุขอยู่ไม่ไกลจริงๆ คำว่าครอบครัวที่อบอุ่น น้ำหอมได้สัมผัสมันแล้วในวันนี้ หญิงสาวสัญญาว่าจะรักษาความสุขเอาไว้ให้ได้นานที่สุด และจะอยู่กับผู้ชายที่รักเธอมากมายตลอดไป เพราะผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ น้ำหอมรักนิโคติน จบบริบูรณ์ค่ะ ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามนิยายเสียงเรื่องต่อไป